ตรงไปตลอด
อีสิริเอาให้ชัวร์มึงดูสภาพ
มาขนาดนี้แล้วมึงจะถอยก็แล้วแต่
กูไม่น่าเชื่อมึงเลยสิริ
ตรงไปก่อนอย่าเพิ่งเลี้ยวซ้าย
กูว่ามึงมั่วและสิริ
แล้วมึงจะถามกูทำไมไอ้ฉับหาย
ก็กูหลงไงกูก็ต้องถามมึงดิ
ทางดีๆมึงก็ไม่ไปพอถึงทางจังไรมึงก็ถามก
เราใจแล้วถ้าน้ำมันกูหมดกลางป่ากูจะทำยังไง
ู มันเป็นเรื่องของมึงไหมไอ้ชิบหายไม่ใช่เรื่องของก
กูว่าทางมันแคบไปว่ะ
ู กูว่ามึงถอยเถอะไอ้สัตว์ขึ้นไปทำเหี้ยอะไร
เคยมีรถยนต์ขึ้นมาวะ ก็มึงนั่นแหละบอกทางกูขึ้นมา
งั้นมึงลงไปดูทางก่อนเดี๋ยวไปไม่ได้ด่ากูอีก
ไม่มั่นใจเรื่องความกว้าง
มึงเอาแซบซีดลงไปแดกด้วย ยี่สิบห้า บาทไม่ง้อไฟไม่ต้องใช้น้ำร้อนส่งฟรี รถบีเอ็มเขาให้วิ่งบนถนนเสือกมาวิ่งในป่าเฮ้อ มึงกลับไปเอามอเตอร์ไซค์เถอะไปไม่ได้หนึ่ง